ทำไม เอาปากกามาวง
Marked a location.
ฉันพาทางเข้าวงปะ มันเราจะโดนที่เดิมไหมเนี่ย
จ๋า ไปเดี๋ยวไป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 เพื่อนหาลูกฟ้าลูกฟ้าไม่ค่อยมี เลยเลาะมาเรื่อยๆ
เข้าวงเลยเข้าวงก่อน
โอ้มีให้ทีละสิบนัด เดี๋ยวนั่งเล่นนะ
โอ้โหฝาแลบหนัก
โอ้โหตอนเที่ยงก็น้ำจะท่วมแล้ว
อืม
กทมน้ำท่วมครับ
ครับพี่
I got supplies.
ฝนตกมาสองชั่วโมงแล้ว
กรุงเทพเป็นพื้นที่ต่ำเนาะ
แล้วหมดอีกไม่กี่ปีกรุงเทพก็น้ำจะท่วมแล้ว แบบนี้
หาประโยชน์อยู่ในบ้านพี่
อุ้ย เพื่อนมันยิง
Marked a location.
โอ้ย
Watch out!
หลบไว้หลบไว้ เขาไม่มีสโมกว่ะ ตาตายิง ยิงดูฝั่งนู้นพี่อ้อนหน่อย
Marked a location. Someone has been here.
อยู่บนหลังคาตัวทียิงเพื่อนอ่ะ เขายิงนอก
ตายปะ
เกือบนอกเมื่อกี้มันหนีทันอ่ะ เสียดาย
Watch out!
อุ้ยหนอ
ใครยิงเพื่อน
Watch out!
ไอ้เชี่ย
อือหือพี่กู
โอ้โห เจอ ยู เอ็ม พี ลูด
มันอยู่ตรงไหนมองไม่เห็นเลยพี่สาว
เอ้ยเอออยู่ตรงกล่องเพื่อน
เฮ้ย
ได้ได้ได้ ว้าว ไม่ได้เลย จะสู้เขา หนูจะนั่งเล่นก่อน
แล้วมันสโมกอะไรของน้อง อ๋อเห็นแล้วมันเล็งผมอยู่
เมื่อกี้ยิงน็อก
หืมเพื่อนยิงนกคนไหน
เนาะ
ยิงน็อกไว้ตรงสโมกอ่ะ
อ๋อ
น่าจะช่วยกันแล้วมั้ง
เสียดายยังเลย
มันน่าจะ ต้อง
เฮ้ยชุบกันเสร็จแล้ว
จะปิดแอร์หรือจะปิดพัดลม
ให้เขายิงกันไปก่อนไป
จะปิดพัดลม จะปิดแอร์ปิดแอร์ก็ได้ไม่ได้
ไปขโมยเก็บคูณสามมาตั้งไงตั้งสองอันนะเอาว่าจะเก็บไว้พี่
จะใจแล้วเก็บไว้เกมหน้าได้ไหม
ไม่ได้ เออ
แข่งเยอะแยะ กินแล้วก็เก็บ
อืม เหลือสามตีกับผมไหมพี่นี่
ใช่
รู้สึกว่าผมจะเสียเปรียบแล้ว
เดี๋ยว อาจจะเหลือเจ็ดตี้ก็ได้นะตี้ละตัวนั่นไง เปิด
อยากจะฆ่ามันเหลือเกิน
ยิง น้อง
พี่หัวเราะอะไรพี่ออด
สะใจ
เออเอาไงดี เอาอะไรดีคะ ฮะพี่สาว
เออ
เราก็ต้องไปเล่นสิ ตายก็โดนใหม่นะพี่ออนเนาะ
เข้าบ้านได้เราชนะค่ะใช่เนี่ย เข้าบ้านได้เราชนะแต่ว่าอยู่บนหลังคาบ้าน
เอ้ย ผมไม่ดาววิ่งไปเลย โอเค
โอ้โห
อือหือไอตัวราคามันยังมี
บอกนะ